วันนี้ตามกันต่อเป็นตอนที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ของประเทศไต้หวัน ว่าถ้าเกิดในระดับผู้บริหารเนี่ยเราจะสามารถนำองค์ความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้กับประเทศ และก็องค์กรของบ้านเราได้อย่างไร ติดตามได้จากคุณองค์อนันต์อมาตยกุลครับ
ตอนที่แล้วที่เราได้สัมภาษณ์ท่านประธานของสบรเกี่ยวกับโครงการ เอ็กเซ็ท ที่นำกลุ่มผู้บริหารไปศึกษางานด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ประเทศไต้หวัน เราจะตามไปดูกันที่ไต้หวันเลยครับ ว่านักเรียนรุ่นใหญ่อย่าง เอ็กเซ็ท รุ่นที่ 4 เขาไปพบเห็นอะไรมาบ้าง
ก็เป็นอีกโอกาสนะครับที่เราได้มาชม ตัวอย่างนะของการที่ทำในเรื่องของนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไต้หวันซึ่งผมคิดว่าไต้หวันเนี่ย โดยสภาพหลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากนักนะครับแต่ว่าในความเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะเห็นถึงตัวการวางแผนแล้วก็การวางยุทธศาสตร์ที่ค่อนข้างชัดเจนและตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถจะทำให้ขับเคลื่อนในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน
รู้สึกประทับใจในเรื่องของการที่ฝั่งรัฐของเขาเนี่ยให้การสนับสนุนในเรื่องของ เศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ซึ่งอันเนี้ยเราต้องกลับมามองดูที่บ้านเราเหมือนกันว่าทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ย อาจจะต้องช่วยกันขยับตัวเองมากขึ้นเพราะว่าพวกเราที่มากันแต่ละคนก็เป็นตัวแทนของทั้งฝั่งรัฐและเอกชนนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะได้เอาไอเดียเนี้ยกลับไปผลักดันในส่วนที่เราจะพัฒนาวงการ ของบ้านเราให้ดีขึ้น
ซึ่งความตั้งใจของเราเนี่ยเราอยากจะให้หลักสูตรนี้ เป็นหลักสูตรที่ผู้บริหารทั้งภาครัฐเอกชนนะแล้วก็ วิสาหกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้เป็น จะเรียกว่าเป็นท่านทูตนะครับทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อที่จะไปนำเสนอแนวความคิดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปพัฒนาในองค์กรของตน แล้วก็เป็นเครือข่าย ร่วมกัน ซึ่งทั้ง3รุ่นก็จบไปแล้วประมาณ100 คนนะครับผมเองก็เรียนที่รุ่น1นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่4ที่เราจัดแล้วก็มีการดูงานมาหลายประเทศแล้วนะครับที่ปีนี้ที่เราเลือกรุ่นที่4มาที่ไต้หวันเนี่ย มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณแน่นอนนะครับแต่เนื่องจากไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องที่1เนี่ยประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่ มีแนวความคิดในเรื่องของความสร้างสรรค์สูงเป็นอันดับไม่เกินอันดับ5ของโลก นะครับโดยเฉพาะ SME นี่น่าจะเป็นเบอร์2ของโลกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิดประกายนะว่าเราอยากจะพาให้ ท่านทูตทั้งหลายที่กำลังจะจบเนี่ยนะครับในรุ่นที่4เนี่ย ท่านทูตทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยได้มาเห็น ว่าความตั้งใจในการพัฒนาประเทศไต้หวันตั้งแต่ องค์กรเล็กๆที่รวมตัวกันนะเป็นชุมชน ในหลายๆโปรแกรมที่เราไปดูเราจะได้เห็นความร่วมมือของประชาชน ความร่วมมือของรัฐบาลท้องถิ่น ไม่ใช่เป็นคำสั่งจากรัฐบาลเลยนะครับก็เป็นความร่วมมือของรัฐบาลท้องถิ่นของประชาชนที่ทำให้เศรษฐกิจของไต้หวันเนี่ยเจริญขึ้นมา ทีนี้ในกลุ่มของพวกเราที่มาเนี่ยก็เนื่องจากมีความหลากหลายของ แนวความคิดนะครับก็ที่ได้มาดูเนี่ยเราก็มีการถกเถียงกันทุกเย็นนะครับก็จะได้ คนเรารู้มาหนึ่งเนี่ยพอ10คนก็กลายเป็น10ความรู้ซึ่งสิ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราเป็นอย่างยิ่ง
สบร.เล็งเห็นความสำคัญของผู้บริหารที่สามารถขับเคลื่อนหน่วยต่างๆของประเทศไทยไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการรู้จักเชื่อมโยงและร่วมมือกัน โครงการ เอ็กเซ็ท ครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ประสบผลสำเร็จ และยังจะมีอีกต่อๆไปเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารด้วยความสร้างสรรค์ที่จะขาดไม่ได้ในยุคใหม่นี้ นพกรยงทองถ่ายภาพ องค์อนันต์อมาตยกุล รายงานจากกรุงไทเปประเทศไต้หวัน
ส่งท้ายคุณผู้ชมนะคะ ด้วยช่วงของ Marketing กวนนะคะหลายคนเนี่ยไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
Lady Gaga มานะคะคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ
อืม
Marketing ยังไง แล้วก็เกี่ยวข้องอะไรกับช่วงนี้ เดี๋ยวติดตามได้นะคะ จาก Marketing กวน แล้วก็เราสองคนทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นตอนนี้ใครๆก็พูดแต่เรื่อง เลดี้กาก้ากันนี่วันก่อนผมเรียกสาวทุกคนในออฟฟิศเป็นชื่อเดียวหมด ไม่รู้เป็นอะไรทุกคนโกรธผมหมดเลย ผมเรียกเป็นเลดี้ป้าป้า ทุกคนไม่คุยกับผมจนถึงวันนี้ แต่ว่าเลดี้กาก้าที่ว่าสวมอะไรนะชฎาทอง
ชฎาทอง
ขี่อะไรนะ
มอเตอร์ไซค์
อันที่มันเป็นการขัดกันของวัฒนธรรมภาพลักษณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า สวมชฎาขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าอาจารย์ปีเตอร์สวมปี๊บแล้วขับรถ10 ล้อ จุดขายจะสูสีกัน
คุณเอาปี๊บมายุ่งกับผมทำไม
ผมกัดอาจารย์ปีเตอร์ก่อนเลยแต่ด้วยความเคารพ
ทำไมคุณต้องเอาปี๊บมายุ่งกับผมทุกทีทุกตอนเลย คุณดูถูกสมรรถภาพผมเหรอ
งั้นไปชฎาแล้วกัน
ไอ้ ผม ขอขัดแย้งคุณเกียงอย่างชัดเจน
ขัดเลย ขัดเยอะๆ
นะฮะ ผมถือว่าในคอนเสิร์ตกาก้านี้ในฐานะที่เขาเป็นศิลปินต่างชาติที่มาเยือนในประเทศไทยนะฮะ เขาทำหน้าที่นิเทศศาสตร์ให้ประเทศไทยได้ดีที่สุด
ในแง่ของอะไรนิเทศศาสตร์
เอ้า ผมถามว่าคุณเขาเป็นคนฝรั่งนะครับ เขาเคารพ โดยการเอาชฎาไว้ที่ผมเทไว้ที่ศีรษะนะครับและการพูดถึงวัฒนธรรมไทยที่ดีรักประเทศไทยบอกว่าเขาโชคดีมากในการมาเมืองไทยคราวนี้และไม่มีตีกันในขณะที่ประเทศอื่นที่เข้าไปมีตีกันเนี่ย
และล่าสุดก็โดนที่อินโดยกเลิกไป เหตุไฉนอาจารย์ปีเตอร์ถึงบอกว่ามันเป็นการนิเทศศาสตร์ที่แล้วทำไมหลาย ๆ ประเทศที่เขาถูกขับไล่ถูกยกเลิกถูกวิจารณ์แบบสมมติว่าศิลปินคนหนึ่งนะครับจะถามคุณผู้ชมว่าเดินทางไปทั่วโลก worldwide นะ on tour อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วโดนหลาย ๆ แห่งเขา anti ขับไล่มันบอกอะไรอ่ะ
วิดีโอของกาก้า นะครับออกตั้งแต่วันเสาร์เลยป่ะครับจริงๆออกตั้งแต่คืนวันศุกร์ตอนดึกๆแล้วทาง YouTube นะครับมีคนเห็นวิดีโอกาก้าประหลาดมากนะครับใน YouTube วิดีโอเนี่ยนะฮะของคอนเสิร์ตกาก้าไม่ได้หลุดจากประเทศอื่นสักเท่าไหร่เลยนะครับหลุดจากประเทศไทยหมดเลยและปล่อยให้หลุดด้วยผมไม่แน่ใจว่า message ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะและมีผลที่ดีต่ออัตลักษณ์ไทยไหมครับ ในฐานะที่บอกว่าเทข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเมืองไทยเราไม่มีการประท้วงแสดงว่าแก้ข่าวว่าเมืองไทยเราสงบแล้วใช่ไหม
นั่นจะเห็นอย่างนี้ได้ไหมว่าการสวมชฎาเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นการแก้เกี้ยวหลังจากที่ฉันต้องการจะไปซื้อโรเล็กปลอม
อาจจะเป็นไปได้ <laughs> อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าแฟกต์ก็คือว่าเราต้องยอมรับข้อที่หนึ่งนะฮะไอ้โรเล็กปลอมเขาไม่ได้ตั้งใจดูถูกอะไรเลยนะแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเลดี้กาก้าเนี่ยมาจากสังกัด record ที่ชื่อว่า Def Jam Def Jam นี่เป็นสังกัด record ไอ้มืด นะเพราะฉะนั้นมืดเนี่ยนะมันชอบที่สุดเลยไอ้นาฬิกาโรเล็กซ์ปลอมผมไม่รู้เป็นวัฒนธรรมไทยอะไรของเขายังไงก็แล้วแต่
ไอ้มืดเลยเหรอ
ไอ้มืดเนี่ยนะฮะ
คนดำใช่ไหม
คนดำนะครับเขาชอบอย่างนั้นเราเรียกว่ามืด
แสดงว่าเหมือนแต่งตัวเป็นพวกแกมมาลาใช่ไหมคือแบบว่ามีพวกอะไร
ทองเยอะๆอะไรเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมแสดงว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากการซื้อนาฬิกาซึ่งถูกสั่งมาว่าขอไปฝาก แต่ว่าเอาเข้าประเทศไทยได้นะครับเพราะกฎหมายลิขสิทธิ์สิทธิบัตรคุณมี
งั้นปีถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเลดี้กาก้ามาพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้าเลดี้กาก้ามาเนี่ยผมเสนอให้ปิ๊บคุมหัว
ฮะ
ให้ปิ๊บคุมหัว
ผม เสนอมากกว่านั้นอีก
คือ
นะฮะ ทำเป็นพรมโรเล็กซ์ปลอมให้เขาเดินเลยไหม
<laughs> ปูพรมไปเลย
เป็นโรเล็กซ์ปลอมไปเลย
แล้วโรเล็กปลอม ให้เจ๊แกเดินแล้วให้แกหยิบ
นั่นแหละให้เลือกเลย
แล้วคนขายเอาปิ๊บคลุมหัวนะ
ไอ้ทำเป็นโรเล็กซ์ปลอมไว้ทำไมหรือเปล่า
อ่าฮะ
คือทางกระทรวงกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะได้ไม่ต้องบี้ไงเพราะเสร็จแล้วเขาต้องรับทำลายหลักฐานใช่ไหมก็หลักฐานนี้ได้รับเกียรติจากเลดี้กาก้าเหยียบทำลายมันซะเลย
งั้นก็ไปโรเล็กปลอมเสร็จแล้วก็ไปขี่ช้างแล้วช้างที่ขี่ก็เป็นช้างปลอม ช้างปลอม
ช้างปลอมไม่ดีนะ
ช้างปลอมดี
ช้างปลอมใช้การไม่ได้นะ
จบแล้ว